สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งกับน้องเจสสิก้าแล้วก็พ่อน้องเจสสิก้า พวกเรากำลังจะไปดูไดโนเสาร์กันนะคะ มีการจัดแสดงไดโนเสาร์ในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนาะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ มาตรงนี้แล้วก็มาซื้อบัตรกัน 3 คนจ่ายไป 35 ยูโรนะคะ เข้ามาด้านใน บรรยากาศก็จะประมาณนี้ วันนี้ฝนตกเพิ่งหยุดนะคะ ก็จะเห็นพื้นที่ว่าเปียกแฉะไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกำลังเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ฝนก็จะตกหน่อย แต่ตอนนี้เห็นแฟนบอกว่าย้ายมาจัดที่โรสไฮม์แล้วนะคะ ถ้าใครอยู่แถวนี้เนาะแนะนำเลยนะคะ พาลูกเล็กเด็กแดงไปเที่ยวนะคะ กุ้งเป็นผู้ใหญ่เองก็ยังรู้สึกว่ามันตื่นเต้น เพราะว่าไดโนเสาร์มันขยับตัวได้เนาะ น้องเจสสิก้าเข้าไปครั้งแรก น้องเจสสิก้าตื่นเต้น ทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวนะคะ น้องตัวสั่นเทา แต่น้องก็ยังอยากจะจับ อยากจะดู อยากจะสัมผัส อยากจะไปใกล้นะคะ อยากจะขี่ แต่ก็ตัวสั่นนะ ตอนแรกก็คิดว่าน้องเจสสิก้าหนาวหรือเปล่า แต่ดูดีๆ ไม่ใช่นะ น้องเจสสิก้าไม่ได้หนาว น้องเจสสิก้ากลัวนะ ตัวสั่น คือไม่ยอมห่างพ่อกับแม่เลย ให้พ่ออุ้มตลอดนะคะ ตอนช่วงแรกๆที่เข้าไปเนาะ แต่เราก็อยู่ไม่นานค่ะ อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็ออกมานะ เพราะว่ามันก็มีให้ดูแค่นี้เนาะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่สำหรับเด็กมันเป็นอะไรที่พิเศษไงคะเนาะ โอเคค่ะ กุ้งเอาบรรยากาศของครอบครัวเราในวันหยุดสุดสัปดาห์ ว่าพวกเราไปทำอะไรกับน้องเจสสิก้ามาบ้าง เอามาฝากทุกคนเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Hey!
Hey!
Bonzo!
Bonjour!
Bist du so lau?
Du au!
So lau!
Fu au!
Wow. Du sollst wo andere gehen. Ich will schlafen.
Ich will schlafen.